ตอนนี้แม่เพ็ญยืนอยู่ที่ท่าเรือนะคะ เดินออกมาจากสถานที่ ที่เขาขับรถนะคะ ขับรถพาเลท จะมาถ่าย โรงแรมให้เพื่อนๆได้ชมที่แม่เพ็ญเล่าให้ฟังค่ะ นี่โรงแรมนะคะเนี่ย จากนี่เลยยาวไปนู่นเลยค่ะ เนี่ยมันจะอยู่บนบนเนินเขานะคะ นี่ก็เป็นทางขึ้น อันนี้ด้านหลังนะคะ ด้านหน้าขับรถขึ้นได้ อันนี้เป็นด้านหลังสำหรับ เดินขึ้นขึ้นไป แล้วมันก็จะมีระเบียงอยู่ข้างนอกเป็นกระจกนะคะ จะมีรอบเลยนะคะ รอบภูเขา รอบภูเขาเนี่ยมันจะกลมไปถึงนู่นเลย โค้งไปถึงนู่นเลย แต่ว่าตรงเนี้ยเป็นทางเดินนะคะ เป็นทางเดินรอบ แต่ว่าแม่เพ็ญไม่ได้เดินรอบนะคะ วันนี้เพราะว่าขาคุณลุงแกเดินเยอะไม่ได้ จำกัดค่ะ แล้วก็ หน้าโรงแรมนี้ หรือว่าฝั่งแม่น้ำนะคะ ก็จะเป็นท่าเรือ แล้วเรือส่วนมากที่จอดอยู่เนี่ยค่ะ ก็จะมี ธงนะคะ ธงของชาวนอร์เวย์ปักเอาไว้ บอกอ่าว่าเออเนี่ยคนนอร์เวย์ เนี่ยเรือของชาวนอร์เวย์เยอะเลย ของสวีชาวสวีเดนแล้วก็ของชาวนอร์เวย์ด้วย ส่วนเรือลำใหญ่เนี้ยที่อยู่ตรงหน้าตรงหน้าเนี้ย ที่มีคนเนี่ย ของชาวนอร์เวย์ค่ะ เพราะว่าเขาปักธงเอาไว้ แล้วก็เดินมาฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นถนนคนเดินเลาะฝั่งแม่น้ำคนเยอะมากเลย สถานที่น่าเที่ยวมากเลยค่ะ ที่สวีเดนที่เนี่ยที่ เอ่อเฟรดิกสตาคุณลุงก็ยืนรออยู่ เนี่ยค่ะ คนโอ้ยวันนี้อากาศดี คือมันฝนไม่ตก ตอนแรกคิดว่าฝนตกเตรียมเสื้อกันฝนมาด้วย คือจะสู้อะค่ะ เตรียมสู้เต็มที่ เนี่ยค่ะ ตรงข้างล่างเนี้ย เนี่ยเขาจะมีโต๊ะให้นั่งนะคะ รอบเนี้ย คือดูแล้วมีความสุขมากเลย คนเขาก็จะมานั่งดื่มกาแฟดื่มโค้กกินอาหารหรือว่าขนมอะค่ะ แต่ว่าเหล้าเบียร์นี้เอานอก ออกจากนอกร้านไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าเคร่งครัดมากเลยไม่เหมือนเมืองไทยเนาะ ดื่มที่ไหนก็ได้ ซื้อที่ไหนก็ได้ ดื่มที่ไหนก็ได้ แต่ที่ แถวสแกนดิเนเวียนะคะเอาออกจากสถานนี้ไม่ได้นะคะเอาออกจากสถานที่ที่ดื่มไม่ได้ ถ้าเป็นร้านขายเหล้าขายเบียร์หรือว่าถ้าซื้อที่นั่นก็ต้องดื่มที่นั่นนะคะ ออกมาเดินถือข้างนอกที่สวน หรือว่าที่สถานที่สาธารณะไม่ได้นะคะ ไม่ได้เลย คือเขาเข้มงวดมากเลย เหมือนนอร์เวย์เลย ดื่มได้นั่งได้ แต่ต้องดื่มโค้กนะคะ ทานอาหารได้ กาแฟอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นแอลกอฮอล์ทุกชนิดไม่ได้เลยนะคะทุกคน เขาก็จะนั่งเป็นที่เป็นทางค่ะ คุณลุงยืนโทรดูโทรศัพท์รอแม่เพ็ญ ที่เห็นเห็นนะทุกคนที่เรือ เรืออยู่ตรงเนี้ยค่ะ ที่เห็นเห็นน่ะธงนอร์เวย์นะคะเนี่ย ส่วนมากเนี่ยจะปักธงนอร์เวย์ ธงสวีเดนนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยมีนะ เออส่วนมากก็จะเห็นธงนอร์เวย์นะคะ เยอะมากเลย เรือเล็กเรือใหญ่ โอ้โหเรือลำเบ้อเลย เนี่ย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นถนนคนเดินอยู่ฝั่ง ฝั่งแม่น้ำฝั่งท่าเรือโอ้โหคนเยอะมากเลยข้างหน้า นั่งที่ร้านอาหาร สถานที่สวยงามมากเลยค่ะข้างบนนี้ก็เป็นคาเฟ่นะคะ คนเต็มเลย แล้วก็มองออกมาข้างนอกนะคะสวยงามมากเลย ทิวทัศน์ดีเนี่ย ที่สีแดงสีแดงๆอะค่ะธงสีแดง คนนอร์เวย์ทั้งนั้นเลย <laughs> คนนอร์เวย์เนี่ยรักสวีเดนมากๆเลย เห็นไหมคะ มีแต่เรือของชาวนอร์เวย์ทั้งนั้นเลยที่จอดอ่ะ อันนี้เป็นสถานที่ข้างนอกเป็นกระจกนะคะ ข้างฝาก็จะเป็นกระจกยาวเลยค่ะ ยาวมานี่เลยยาวไปนู่นเลยอ่ะ บรรยากาศดีมากไม่หนาว ไม่เหมือนปีที่แล้ว โอ้โห รถคันนี้มานะคะ เสียงเพลงกระหึ่มเลยค่ะ สะออนค่ะทุกคนสะออนคนนอร์เวย์เขารักสวีเดนมากเลย เรือชาวนอร์เวย์ทั้งนั้นเลยมีแต่ธงแดงปักนะคะ มีแต่ธงแดงปักทุกลำอะที่เห็นเห็นนะ โอ้ยแล้วก็มาจอดข้างฝั่งด้วย งานที่นอร์เวย์ก็ก็จะไปอยู่ที่นอร์เวย์งานที่สวีเดนก็มาอยู่ที่นี่ โอ้ย เนี่ยเขาถึงบอกว่าคนนอร์เวย์รวย คนเอ่อมีเพื่อนชาวสวีเดนนะคะที่แม่เพนเจอเมื่อวานเนี่ย ก็คือพูดกับแม่เพนบอกว่าอยากมีแฟนชาวนอร์เวย์เพราะว่าชาวนอร์เวย์รวยเขาว่าอย่างนั้น <laughs> นี่ก็เรือชาวนอร์เวย์นะคะเนี่ยธงแดงปักผู้เรือคัมเบลเลอร์เลย อุ้ยเรือมาเหอะมา ใหญ่มากเลยดูคันสีดำเบ้อเร่อเลยอะ เรือลำใหญ่มาก คนนอร์เวย์นี่ชอบปาร์ตี้นะคนสวีเดนเนี่ย คนสวีเดนนี่ไม่เท่าไหร่คนนอร์เวย์นี่ชอบปาร์ตี้ชอบเที่ยวชอบสนุก ชอบแบบอ่า บ้าๆบอๆตามภาษาค่ะ เหมือนกับว่าดูแล้วเออเขามีความสุขนะ เนี่ยโหย คนรวยนะมีเรือนี่โหแต่ละคันนะคะทุกคนเพลงดังมากเลย เดี๋ยวเขาจะไปกลับรถตรงนู้นแล้วก็จะมา เข้าเมืองต่อเขาก็จะขับวนอยู่อย่างนี้แหละค่ะ นั่นก็คือโรงแรมนะคะเพื่อนๆทุกคนที่แม่เพนกับคุณลุง พักอยู่ ที่เล่าให้ฟังอะที่เอ่ยก่อนที่จะมานะคะ นี้เรามาฝั่งตรงนี้ฝั่งตรงข้ามท่าเรือนะคะ แม่เพนซูมให้ดู เนี่ยค่ะเป็นโรงแรมที่กว้างมากเลย เป็นโรงแรมที่ใหญ่มากเลย ทิวทัศน์ดีนะคะทุกคนสวยมากเลย เป็นโรงแรมใหญ่ที่ตั้งบนยอดเขาไม่ใช่เขาที่สูงนะคะเขาเล็กๆถ่ายให้ชมค่ะ
Nu ska vi köpa lampor.
สถานที่ที่นี่สวยงามนะคะทุกคน นักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวมาที่นี่กัน โอ้โหคนนอร์เวย์เนี่ยเยอะเลยอะ คนนอเอ่อคนสวีเดนเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ เมืองสวีเดนแต่มีแต่คนนอร์เวย์ไปทางไหนก็ได้ยินแต่เสียงคนนอร์เวย์ค่ะ โอ้นั่งทานอาหารที่นี่นะคะ บรรยากาศดีมากเลยมีสวนสนุกให้ เด็กๆด้วยนะคะสำหรับผู้ใหญ่ที่จะนั่งดื่มนั่งกิน